วันที่ 14 เมษายนของทุกปี ซึ่งอยู่ในช่วง เทศกาลสงกรานต์นั้น ราชการกำหนดให้เป็น วันครอบครัว เพราะ แต่ละที่แต่ละแห่งนั้น ลูกหลานที่ไปทำงานทำการต่างที่ต่างแห่ง ก็กลับบ้านกลับช่อง มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมปู่ย่าตายาย รดน้ำดำหัว ถือว่าเป็นการรวม คนในครอบครัวนั้นครั้งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น จึงถือว่าเป็นวันครอบครัว สถาบันครอบครัวนั้นเป็นสถาบันที่มีความสำคัญ สังคมเราหากครอบครัวมีความอบอุ่น พ่อแม่ดูแลลูก ลูกไม่ทิ้งพ่อแม่ ลูกเชื่อฟังพ่อแม่ สังคมก็จะมีความ อบอุ่นมีความร่มเย็นเป็นสุข เป็นสังคมในระดับเล็ก หากสังคมครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้น สามารถที่จะสร้างความอบอุ่นได้ ทุก ครอบครัว เมื่อกระจายออกไป เป็นบ้านเป็นเมือง ก็จะทำให้สังคมระดับประเทศนั้นมีความ ร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการรู้จัก แบ่งเวลา ให้แก่กันและกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ หรือเป็นลูกก็ตาม โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้น บางครั้ง การมุ่ง ใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการประกอบหน้าที่การงานอย่างเดียว โดยแท้ที่จริงก็คือเพื่ออนาคตของลูก แต่การให้เวลากับสิ่งเหล่านั้นมากจนเกินไป จนลืมที่จะให้ความอบอุ่น แก่ลูก ลืมให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัว บางครั้ง เงินทองก็ไม่สามารถที่จะซื้อความอบอุ่นได้ เพราะฉะนั้น ต้องพินิจพิจารณาให้พอเหมาะพอควร อย่าให้สุดโต่งจนเกินไป อย่าให้ เบาจนเกินไป เพราะฉะนั้น เมื่อมุ่งมั่นทำหน้าที่การงานก็ต้องแบ่งเวลา ที่จะให้แก่ ครอบครัว เพราะถ้าเกิดว่า สิ่งที่เรามุ่งมั่นทำไปนั้น ประกอบอาชีพการงานเพื่อได้ทรัพย์สินเงินทองก็ตาม เพื่อให้ได้ยศเพื่อให้ได้ตำแหน่งก็ตาม เพื่อ เป็น ทำให้คนที่อยู่ในครอบครัวนั้นมีความสุข แต่วันหนึ่ง หากเรา มุ่งมานะพยายามทำอย่างนั้นอย่างตั้งใจจริงได้ยศได้ตำแหน่ง ได้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ในเวลานั้นไม่มีคนที่จะร่วมเสวยความสุขกับเรา ไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มีภรรยา บางครั้งความตั้งใจความหวังของเราก็อาจจะ สูญสลายไปก็ได้ บางคนนั้นเป็นเหมือนตราบาปอยู่ในจิตใจก็มี ทำให้ชีวิตหาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันครอบครัว จึงเป็นสิ่งที่จะกระตุ้นเตือนให้แต่ละคนแต่ละฝ่ายนั้น หันมามองตัวเราว่า เราทุกคนนั้นให้ความสำคัญกับครอบครัว กับสามีกับภรรยา กับลูกกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง มากน้อยแค่ไหนเพียงไร เพราะฉะนั้นต้องแบ่งอันไหนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อันไหนที่เป็นเรื่องสำคัญ รองลงมา เรื่องครอบครัวนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุด เราต้องแบ่งให้ความสำคัญบางครั้งหน้าที่การงาน ก็อาจจะอยู่ในระดับที่ รองลงมาแต่ครอบครัว คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ คนที่เป็นสามีภรรยา คนที่เป็นบุตรเป็นธิดาคนที่เป็นพี่เป็นน้อง หากสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลสำคัญที่เราควรจะให้ ความสำคัญก่อน เพราะฉะนั้น หน้าที่การงานก็ตามทรัพย์สินเงินทองก็ตาม แม้จะได้มา ถึงจะสำคัญถึงจะช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตแต่ก็ไม่สำคัญที่สุด ครอบครัวเท่านั้นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลครอบครัวอย่าทิ้งครอบครัวให้ความสำคัญกับครอบครัวขอเจริญพร